นี่ค่ะตะหนาวค่ะตะบลงบ้าน จะว่าอันใดเป็นอันใดจะว่าเฮ็ดอีหยังดอกพี่น้อง โอ้ยกล้องยายบนกะบ่มีบ่ได้ ถือไม้กันสั่นลงมานำยางมาหยังบัดตีนี่ป้าหญ้านี่ตกสุตกหลุม <laughs> ตกสูงตกต่ำอยู่นี่ ป้าหญ้านี่บัดตี ยายบนจะมาหาดึงเอาหญ้า ใส่ล่ะหมู่บ้านยายบนเอาอยู่บนใดบ่หลายหลาย หญ้าเอ็นยืดนะแม่ว่าสิมาเก็บไปให้กระต่าย ว่าสิเอามีดลงมาตัดพะนะ ก็บ่คืดพ่อยคือเก่า เนี่ยพี่น้องเนี่ยยอดอ่อนๆดอกอ่อนๆมันเนี่ยเขาเจ้าเอาไปผัดเนี่ยผัดน้ำมันหอยเนี่ยมันแซ่บเพิ่นว่า ผู้ใดเคยกินบ่ คันผู้ใดเคยกินก็เม่นมาบอกยายบนแน่มันมันแซ่บอีหลีบ่มันกินได้อีหลีบ่ ดีโน่มันมักยายบนสิเอาไปให้กระต่าย เราบัดนี้สำหรับต้นนั้นแบบนี้นะพี่น้องนะ สำหรับต้นแบบนี้นะดอกมันสวยสวยเด้นี่ ดอกมันขาวโอ้ดอกมันเลี้ยงพอจอเพเจเด้ โอ้ยมันได้เอามีดลงมาตัดเนาะ นี่เด็ดเอาจังสีโลด ไปให้ดีโน่ดีโน่มากมากกินพี่น้อง ถ้าเฮาเอามีดมาเฮาก็ตัดเอาตัดเอาโลดมันง่าย บ่ได้เอามีดลงมาก็เด็ด หมุนเอาให้ขวนมันขาดไม่ต้องเอาหากมันไป เนี่ยดอกอ่อนๆจังเสียเขาเจ้าว่ามัน เขาเจ้าว่ามันแซ่บเขาเจ้าว่าเอาไปผัดน้ำมันหอย อย่างอร่อยเลยเพิ่นว่ามันแมนอยู่บ่ซั่นเด้ พุ่นน่ะตะเวนน่ะพี่น้อง เห็นบ่ ตะเวน ตะเวนสองทุ่ม <laughs> สองทุ่มที่ประเทศสวีเดนเป็นจังซี่ล่ะ นี่จังซี่ผัด ขี้ดินขึ้นมานำ พอใหญ่มา ฮอดห้าโมง มาเฮ็ดแนวกินแล้วผัด นอนเล่นเบิ่งโทรศัพท์โอ้โทรทัศน์ เบิ่งนอนเบิ่งทีวีจนว่า โกนอยู่กอกกอกอยู่เฮ็ดปนกะเลียโตนสาดแล้วให้ปล่อยให้เรานอน เฮ็ดปนก็กินข้าวแล้วก็ ก็เลยย่างลงมานี่ล่ะมาหา ย่างออกกำลังกายในยามมื้อแลงแต่ว่า มันหนาวไหมพี่น้อง นี่ปุ่นละหนาวเบิ่งบ่อืดบ่อยากเนี่ย อัน หาลังคนก็เจ้ากะ เอาไปแกงเด้เอาไปแกงคือยังอันผักขี้เหล็กนี่เด้เนี่ย เนี่ยฟันสิงโตเนี่ย ฟันสิงโตมันก็มีหลายพันธุ์เด้พี่น้อง หมูใบใหญ่หมูใบแหลม อันนี้ดอกเขาจะหมูนี่ดอกเขาจะดอก น้อยๆดอกน้อยๆก้านสูงๆยาวๆดอก อืม เนี่ยยามมื้อยามมื้อแลงมันบ่บานยามมื้อแลงมันยามมื้อแลงมันหุบเบิดแล้ว อันที่เป็นขาวๆนี่เป็น เป็นกากเขาดอกเนี่ยเป็นกากเขาอันนั้นเขาดอก เขาปั้นแล้วมัน คือเฮาสีเห็นไหมพี่น้องคือเฮาสีเขา คือเฮาสีเขาเปียก คือเฮาสีแล้วมันเป็นข้าวเปียกออกจากโรงสีนี่ไหม เนี่ย ผู้ลางคนก็เอาไปแกง เอาไปต้มปั้นน้ำมันออกน้ำขมมันออกแล้วก็ แกงคือผักขี้เหล็ก ยายบลลองเฮ็ดเบิ่งแล้วปีกายนี่ ยายบลกินบ่ได้พี่น้อง กินกินของขมอยู่นี่บ่ได้กินแล้วท้อง ถ่ายท้องแหม กินแล้วถ่ายท้องพี่น้อง ยายบลสิเอาไปให้บักดีโน่ ไปให้ดีโน่ก่อนพี่น้อง กุชชี่ come home come home come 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 home อู้ดอกมาตะปาหญ้าทางผุนพี่น้องข้างกำแพงอัน ป่าหญ้าผุน มาบ้านแล้ว ยายบลเอานี่ให้กระต่ายก่อนพี่น้อง แต่เนี่ยเราดึงอันนี้มาปก นะมันก็มากินมากินเด้ มากินตัวมากินอันหญ้าฟันสิงโตกับหญ้าอินยืดนี่มัก เอาให้เท่าใดก็เบิดเบิดมือละหอบละหอบ กินดีคัก ใช่ล่ะ กุชชี่ไปทางไหนล่ะกุชชี่อ่ะ อืมเงียบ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  หาลังมือมือใดเพิ่นนั่นใจหายฮือจังไดก็บ่รู้ โดดใส่กัดเฮากอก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 โอ้ยเป็นตะนาย เนาะเงียบนผ้ายางจักน้อยพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ยางงับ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 ไปแล้วกุชชี่ยางงับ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 เพิ่นจะขึ้นบ้านเด้ เพิ่นจะขึ้นไปหาพ่อเพิ่นเด้เนี่ย ไปแล้ว งำงอยงำงอยไปแล้วอันนี้เป็นนั่น อันนี้เป็นนั่นบอนไซอาหารให้นกเด้อทุกคนอาจจะ สิว่ามันนี่ยังอีหยังหันมาแม่นไปใส่บุนั่น จ้องจ้องจ้องไปสนามนั่นเห็นอีหยังบุนั่นนั่น <laughs> ตะหักตะหัก ขนปุยปุยซะล่ะ แล้วเบิ่งรถพ่อใหญ่ สี่คัน <laughs> จอดอยู่ทางนี่ นั่งอยู่บนสิพายาง พายางมาเบิ่งอัน ปื๊ดรถอีหยังมาคันใหญ่เถอะเพิ่น ไอ้บนสิพายางเบิ่งบักแอปเปิลต้นนี่พี่น้องแต่ว่าต้นข้างในผลงามงามมันแดง แดงสีสดสดพี่น้อง แดงสีสดคัก ลูกกำลังใหญ่ บัดแต่ว่ามันเริ่มโลนแล้วเด้พี่น้อง เริ่มโลนแล้ว ต้นข้างในผุนแห้งบ่เห็นฮอดใบ บ่เห็นฮอดใบพี่น้อง ต้นข้างในแดงค่ะก็นี่เพราะว่ามัน มันคนละพันธุ์หรือเปล่าก็บ่รู้อันนี้มันสิพันธุ์เดียวกันกับของพ่อใหญ่ มันสิ อ่าแดงแน่เขียวแน่ไหมพี่น้อง เริ่มสุกแล้วเด้ โลนเต็มแล้ว โลนเต็มแล้ว คักงาม บรรยากาศช่วงสองทุ่มประมาณนี้พี่น้อง บัดนี้เพิ่นเกี่ยวออกแล้วเขาเกี่ยวออกแล้วมันก็สิ เห็นเป็นทุ่งหญ้าโตบัดนี้หญ้าเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้อง เกี่ยวออกได้สามสี่มือ เขียวลือๆขึ้นมาแล้ว แต่ว่าบ่ทันเห็นปล่อยงัวเพราะว่าหยังเขาบ่ได้ล้อมอาจจะบ่ปล่อย คิดว่าเขาอาจจะไถ ปลูกหญ้าปลูกหยังอันใหม่อีกก็บ่จัก